ม้วนละพันจริงไหม จริงครับพี่ๆนะครับ มามาดูกันหน่อย คลิปนี้มาให้ดูสายลำโพง แบรนด์ เอส เอส เอฟ ตัวนี้ไม่ใช่ วี ซี ที นะ ตัวนี้เป็น speaker cable เป็นสายอ่อนนะครับ นี่พับให้ดูเลยเห็นไหมเนี่ยเป็นสายอ่อน ไม่ใช่สายแข็ง ไม่ต้องกลัวหักใน ทุกเส้นมีลูกศรชี้บอกหมด ขนาด สี่ โค สองจุดห้า ทำเบสได้เลย นี่แหละแจ๋วจ้าบมาก ลูกค้าสั่งมานี่ วันนี้ก็ตัดให้เบาๆ สามเส้นนะครับ โอนมาเถอะ ไม่มีโกงหรอก ขอให้เป็นเลขบัญชีพรสุดาศรีชัยนรงค์แล้วก็เฉลากุมรำ ตัวนี้ สี่สิบ เมตร มีใครสนใจไหม นี่นะครับ อันนี้ผมจะจัดส่งให้ลูกค้านะ นี่สายอ่อนแบบนี้เลย เป็นสายมือหนึ่ง ไม่ใช่สายมือสอง เอาไปทำสายลำโพง พันสามรวมส่ง เนี่ยพันสามรวมส่ง สี่สิบ เมตร เอาไปตัด ยี่สิบ ก็ได้นี่ เอา สามสิบ เมตรนี่ เหมือนลูกค้านี่สั่งมา ม้วนละพันไหม ใช่ แต่ต้องมารับเอง ถ้าให้จัดส่งพันหนึ่งร้อยบาท นี่เห็นไหม สามสิบ เมตร เป๊ะๆ เห็นไหมอันนี้สั้นนิดหนึ่ง นี่ไม่สั้นหรอกนี่พอดีเป๊ะเลยนี่ นู่น โกงทำไม โอนมาเถอะ อย่ากลัวอะไรให้มันเยอะขนาดนั้น <laughs> ขายอยู่ด้วยกันมาอย่างนานแล้ว นี่ เอา เอากี่เม็ดว่ามา สามสิบ เม็ดพันร้อยรวมส่ง สี่สิบ เม็ดพันสามรวมส่ง สายเป็นสายสี่โคด้านในแบบนี้ สายมือหนึ่งสายอ่อน นี่ เอาไปเลย พันหนึ่งร้อยนี่รวมส่ง ทำสายลำโพงได้เลย เห็นไหมฉนวนเขาอย่างหนาเลย เร็ว เดี๋ยวก็หมดอีก เดี๋ยวก็ไม่ทัน เดี๋ยวก็งอแงอีก